ขนมจีบเมืองตรังไส้สังขยาไซส์มินิ ขนมจีบสังขยาสูตรโบราณลำพูรา อบใหม่จากเตา ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าการทำไส้สังขยาแบบสูตรดั้งเดิม คือการใช้เตาถ่านทำให้ไส้สังขยาของเรานั้นมีความหอม ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอน จุดเด่นของเราคือไส้แน่น แป้งกรอบ หวานน้อย ไม่ใส่วัตถุกันเสียแต่งกลิ่นใดๆ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ สาม กล่องในราคาเพียง สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท แถมส่งฟรีไปเลย
เรื่องที่สองเรื่องใหญ่
อืมค่ะ
เรื่องหลักของวันนี้ดูปกหน่อยที่เมื่อกี้เห็นแวบๆเรื่องของ
ค่ะ
TopNews กับททบห้า
อืม
เปิดลึก TopNews นะครับก็คือ TopNews ก็ทำที่ทำข่าวแล้วครับที่ดังๆอยู่
อืมก็จากตอนแรกที่มีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีการขอถอนนะคะ
ตอนนี้แหละครับ
TopNews ออกจากช่อง ห้า วันนี้วันสุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม แต่ว่าจากปกนะคะ วันนี้เปิดลึก TopNews ไปต่อกับททบห้า
ไปต่อททบห้าหมายถึงไปคือคำว่าไปต่อมันนี่วันนี้สองต่อเลยนะนี่จริงๆเขาไปต่อเป็นของคุณอัศวินนะ
อืม ค่ะ
กรุงเทพต้องไปต่อแต่เราเอามาใช้
อืม ค่ะ
แล้วคุณ ลุงเพชรคุณปูนาก็บอกว่าคุณอัศวินเปลี่ยนต่อกันแล้วกันเปลี่ยนกันเปลี่ยนคำกันหน่อย
นะคะ
อย่างนี้เรื่องนี้ต้องค่อยๆฟังนิดหนึ่งนะฮะก็อย่างที่เรานำเสนอมาแล้วทั้งผมดรเวทินคุณปูนานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องกรณีนี่แหละครับจากรัสเซียยูเครนมันก็กระเพื่อมมาถึงประเทศไทยกระเพื่อมมาทั้งโลก
อืม
แม้กระทั่งกระเพื่อมไปถึงสนามเป้า
อืม
นะครับ อนุสาวรีย์เริ่มแรกก็เริ่มมาจากโน่นแหละครับกรณีที่อดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่กยอ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะกอย
อืม
นะแต่เราเรียกกันเดิมๆว่าเป็นผู้อำนวยการนะฮะ ก็คือพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ที่ยกทีมไป ที่สถานทูตรัสเซียไปพบกับท่านทูตรัสเซีย
ค่ะ
เมื่อตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะถ้าจะไม่ผิด
ใช่ค่ะ
ไปแล้วก็มาเป็นข่าวเป็นคราวเลยครับ
อืม
นะเอกชนบางคนบุคคลบางคนเอ่ยนามก็ได้คุณไพศาลพืชมงคลนี่ก็มาโพสต์กันโครมครามโครมครามนวลนี่นั่นนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็กลายเป็นจุดที่สนใจกันขึ้นมา ยูเครนโอ้โห ก็เชิญททบห้าไปพบด้วยทีนี้
ใช
นะฮะ
่
คือภายใต้คำอธิบายของ กอย พลเอกรังสี ว่าต้องการที่จะให้ข่าวมัน balance แล้วก็รับฟังข่าวกรณีรัสเซียยูเครนเนี่ยนะให้มันกว้างไกลให้มันหลากหลายรอบด้านหน่อย
อืม
แต่สถานการณ์มันกำลังล่อแหลมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
พอเป็นข่าวดังนั้นแล้วเนี่ยมัน แน่นอนแหละครับมันเกิดแรงกระเพื่อม ในวงการระหว่างประเทศในวงการรัฐบาล นะครับ เพราะว่าการที่ท่านบิ๊กตีพลเอกรังสีไปเนี่ยนะ
อืม
ไปในนามกอย ของโทรทัศน์กองทัพบกนะ
อืม
คือแบกกองทัพบกไปด้วย
อืม
แล้วท่านก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารยี่สิบสองกับ บิ๊กบี้ผบทบด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ค่ะ
คือไม่ได้ไปในนามสำราญหรือ ลุงเพชรอย่างนี้ไม่คงไม่เป็นไร
อืม
หรือไปแล้วเงียบๆไว้เนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกผมว่านะ
ใช่ใช่
แต่นี่มันโจงครึ่มมันก็เป็นข่าวกระเพื่อม
อืม ค่ะ
ทีนี้นั่นแหละครับมันก็ลามมาจนถึง นี่เราข้ามรายละเอียดไปเพราะเราเล่ามาบ้างแล้ว
ค่ะ
จนมาถึงวันที่ยี่สิบแปด
อืม
จริงๆตั้งแต่วันศุกร์นะถ้าที่ทราบมาคือว่า ทางททบห้าก็ได้รับสัญญาณจากไหนก็ไม่รู้
อืม
คล้ายๆว่าให้ เบาๆข่าวรัสเซียยูเครนลง
ค่ะ
นะถึงขั้นบางรายการบางคนเขาก็ไม่ได้นำเสนอข่าวนี้แล้วนะ
อืม
หมายถึงทีม TopNews นะ
ค่ะ
แต่เมื่อวันจันทร์เนี่ยนะ ขณะที่คุณอัญชลีภาลีและคุณปองเจ๊ปองของเราเนี่ยนะ กับน้องพิมพ์คุณกิตติมาเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่านข่าวกำลังจะอ่านข่าวเรื่องรัสเซียยูเครนนั่นแหละครับ
อืม
บัดเดี๋ยวนั้นทันใดนั้นนะครับก็มีการยิงโฆษณามาที่ช่องห้า นะไม่นำเสนอข่าว
ค่ะ ก็คือตัดสัญญาณเข้าโฆษณาของสถานีเลย
ครับ แต่สัญญาณเข้าโฆษณาแต่ว่าที่ TopNews นะนะซึ่งเป็น ของทีวีดาวเทียมเป็น ทาง Facebook อะไรเนี่ยนะเขาก็ยัง
ค่ะ
on air นะ
ค่ะ
ก็ยังอ่านข่าวเหมือนเดิม
อืม
เพราะรายการที่คุณปองนั่งอ่านนั้นนี่อยู่ที่โน่นบางนานะ
บางนาตราดนะคะแล้วก็
ที่ธนาซิตี้โน่นนะ
ใช่เกี่ยวสัญญาณไป
อ่า
ทางช่องห้า
เกี่ยวสัญญาณ lead line มานะ
อืม
ช่องห้า
ค่ะ
ก็ยุติไปประมาณแปดนาที
อืม
คนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นผมยังได้รับโทรศัพท์เลยวันนั้น โอ้บอกไม่รู้ไม่รู้กำลังขับรถอยู่ไม่รู้เลย นะก็เพิ่งมารู้ตอนเย็นๆอ๋อเป็นอย่างนี้เอง
อืม
เป็นอย่างนี้ก็คือช่องห้าเนี่ยเขาคล้ายๆเบรก ก็แน่นอนแล้วครับคุณปองก็ของขึ้น นะใครต่อใครในช่อง TopNews เขาก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมไม่บอกไม่กล่าวอย่างนี้
อืม
จริงๆถ้าบอกกล่าวกันเนี่ยก็คงจะไม่เกิดเรื่องอะไรแบบนี้
ค่ะ
หรือถ้าสื่อสารกันให้มันเข้าใจใช่ไหมคุณปูนา
อืมหรือทำเป็นหนังสือว่าต่อไปทางช่องห้าจะมีแนวทางการเสนออย่างไรให้มันชัดเจนอะไรอย่างนี้
อ่ามันมีเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยทำกันได้แต่ว่าปับปับปุบปับเนี่ยนะอันนี้แสดงว่าการสื่อสารนี่
อืม
ไม่รู้แหละนะว่าก็มีเกิดการ error
อืม
นะ จะเพราะเหตุใดอะไรกันแล้วแต่ แต่ที่สำคัญมันนำมาสู่การนั่นด้วยนะครับการเปลี่ยนตัวกอย จากบิ๊กตีพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับ ไปเป็นอีกท่านหนึ่งนี่คือบิ๊กตี
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรนะขออภัยจำชื่อท่านไม่ได้
เอ่อ
ก็มาเป็นผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่
คุณ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกับท่านผบทบแหละนะ
อืม
ท่านบิ๊กตีท่านนี้ก็บอกว่าอย่าไปอย่าไปบอกว่าท่านปลด เลยท่านไม่ได้ปลดผมผมขอลาออกเอง
อืม ค่ะ
ขอถอนตัวมานะครับก็เป็นคำชี้แจงที่ยังพูดตรงๆว่าคนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างยังคลุมเครือกันอยู่
ค่ะ
แต่ว่าสาระคือว่ามีการเปลี่ยนตัว
อืม เป็นคุณ ถ้าจะไม่ผิดเป็นคุณสันติศักดิ์ศรีดา
พลเอกหรือพลโทเนี่ยนะอดีตเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกนะฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ
เอาว่าคือนั่นแหละก็มีการเปลี่ยนตัว โอ้โหทีมันก็ดังระเบิดเถิดเทิงสินะ
อืม
แน่นอนแหละครับคุณปองคุณอัญชลีใครต่อใคร นะในซีกส่วนหนึ่งก็ได้แสดงปฏิกิริยาว่า คือถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องเลิกจัดรายการ
ค่ะ
ซึ่งคุณปองก็ไม่ได้ไปจัดรายการมา ตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่จัดวันนี้ก็ไม่จัดวันสุดท้ายนะ
ค่ะ
รู้สึกสามตั้งวันรุ่งขึ้นมาจัดเลย
อืม
อังคารพุธพฤหัส นะสามวัน อะไรอย่างนี้แหละครับก็มันก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา ก็เช็คข่าวกันก็วิเคราะห์วิจารณ์กันต่างๆนานานะ และบังเอิญเนี่ยนะในบ้านเราเองก็ มีกระแสความคิดที่มองต่างมุมกันบ้างเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน
อืม
นะบทบาทของอเมริกาบทบาทของนาโต้บทบาทของ อี ยู อะไรก็แล้วแต่ นะฮะ อเมริกาเองนะอย่างผมเนี่ยอย่างคุณปูนาแม้กระทั่งคุณปูนาก็ยังวิเคราะห์วิจารณ์ว่า อเมริกาก็มัน มีบทบาทที่ อะไร ต้องตั้งคำถามมากมายหลายเรื่อง
ถูกต้องค่ะ
ในการเป็นมหาอำนาจในการเป็นคนที่มีท่าทีลุกรานโลกโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
มีหลายมิติแต่ ที่สำคัญมันคือมันไปกระทบไปถึงทำเนียบรัฐบาลด้วย นะ
อืม
เมื่อวานเนี่ยนะคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมคุณต้อยนะฮะ
ค่ะ
ในฐานะประธาน TopNews ก็เลยจัดรายการนี้ จัดรายการของเขาอะนะในคอลัมน์ของเขาเนี่ย
ค่ะ
คอลัมน์อะไรนะชัดครบจบจริง
ค่ะ
ฉบับทิศทางไทย
อืม
นะ สิบกว่านาที นะ เพื่อให้มันเป็นสาระนิดหนึ่งนะเราก็เลยเอามาให้ฟังกันสัก สามสี่ นาที เป็นตอนตอนที่จริงๆยังมีรายละเอียดนะคือคุณสนธิญาณก็เล่าให้ผมเล่าให้ฟังอย่างเนี้ยอย่างที่ว่ามันเกิดเกิดเหตุอะไรขึ้นนะตั้งแต่วันโน้นแล้วก็จนถึงวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
แล้วก็จนกระทั่งมันบานปลายมีการตั้งประเด็นกันโน่นนี่นั่น ไปฟังสักสามนาทีครึ่งของคุณต้อยสนธิญาณเมื่อคืนนะเมื่อวาน
ค่ะ
ข้อเท็จจริงที่ท่านผู้ชมควรจะต้องได้รับทราบนะครับเพราะเรื่องดังกล่าวนี้ตอนนี้มันบานปลายไปใหญ่โน่นกลายไปโจมตีรัฐบาลโจมตีท่านนายกไปโน่นเลยนะครับ ข้อเท็จจริงข้อแรกเนี่ยครับก็คือว่านะครับ TopNews เนี่ย ไม่ได้เป็นคู่สัญญากับททบห้าโดยตรงนะครับคู่สัญญาที่แท้จริงเนี่ยคือบริษัท Galaxy Multimedia Corporation นะครับ แล้วก็ได้มาว่าจ้างให้ TopNews ผลิตรายการ แน่นอนแหละครับผมเข้าใจดีมาโดยตลอด TopNews เราเนี่ยนะครับมันเหมือนนักรบนักรบเนี่ยย่อมจะมีบาดแผลนะครับ ใครๆก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ครับคิดว่าเป็นตัวอันตราย ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อได้รับโอกาส เช่นนี้ก็ต้องรีบคว้าไว้ ก็ต้องขอบคุณททบห้าและบริษัทกาแล็กซี่มัลติมีเดียนะครับที่ ให้เกียรติและความเชื่อถือ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ TopNews ก็ได้แจ้งไปกับบริษัทกาแล็กซี่มัลติมีเดียว่าต้องขอยุติรายการที่ทำโดย TopNews เพราะถ้าทำไปเนี่ยก็จะกระทบต่ออุดมการณ์ของ TopNews เองที่ลักกระปิดลักกระเปิด คือถ้าเราทำที่ช่องเราเองนะครับช่องเจ็ดสิบเจ็ดเราก็ทำได้เต็มที่แต่ถ้าทำที่ช่องห้าและมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแน่นอนผู้คนก็ย่อมจะต้องไต่ถามและตั้งข้อสังเกตถึง อุดมการณ์ของ TopNews ซึ่งในระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับมันจะกระทบกระเทือนและเสียหายต่อ TopNews ซึ่งนั่นหมายความว่าจะทำให้ พี่น้องทุกคนนะครับใน TopNews เนี่ยต้องประสบปัญหาตามไปด้วยนะครับ เพราะ เมื่อผู้คนไม่เชื่อถือธุรกิจมันก็ไปต่อไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อได้แจ้งไปที่บริษัท Galaxy นะครับ บริษัท Galaxy ก็ได้พิจารณาว่า เฮ้ยถ้า TopNews ไม่มาทำและไม่มีคนดูที่ทบห้าเนี่ยบริษัท Galaxy จะขายโฆษณาได้เหรอทางธุรกิจมันก็ไปไม่ได้อย่างแน่นอนจึงได้ขอยกเลิกสัญญา กับทางททบห้าตามที่ TopNews ขอเลิกสัญญาไปที่บริษัท Galaxy แต่ปรากฏว่าเหมือนกับที่รู้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าข่าวนี้จะกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศผู้คนสนใจกันมากนะครับ เรื่องมันจึงไม่จบ และมีข่าวกระจายไปในวงกว้างว่า ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยเข้าข้างสหรัฐยืนอยู่ข้างสหรัฐนะ จำเลยคนแรกก็เป็นกระทรวงต่างประเทศท่านรัฐมนตรีดอน ว่าเอาเรื่องมารายงานท่านนายกว่า เกิดเหตุที่ช่องห้าขึ้นซึ่งจริงไม่ใช่เรื่องของข่าวนะครับถ้าเกิดเหตุเรื่องที่ ท่านผอช่องห้านะครับจะไปปฏิสัมพันธ์กับใครนั่นก็เป็นเรื่องของช่องห้าแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ข่าวสาร ที่จะนำเสนอเพราะโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับช่องอื่นๆก็ยังนำเสนอ ทีนี้พอข่าวว่าเอ๊ะกระทรวงต่างประเทศเคลื่อนไหวท่านนายกจึงมีคำสั่งมาที่ ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านผู้บัญชาการทหารบกก็มาสั่งช่องห้า มันจริงๆครับต้องขอหัวเราะหน่อยนะมันขำจริงๆครับมันขำว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ไม่ฉลาดไม่ลึกซึ้งต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะซึ่งผมไม่เชื่อเป็นอย่างนั้น ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งยิ้มว่าอ๋อสนธิญาณก็เชียร์นายกนี่อะไรก็ว่าดีมันไม่ใช่หรอกครับโดยพฤติกรรมโดย การดูแลประเทศชาติบ้านเมืองและการไปเกี่ยวพันกับสถานการณ์ในต่างประเทศนะครับผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์เข้าใจแล้วก็วางตัวดีมาโดยตลอดข้อเท็จจริง
ค่ะก็
ครับก็ อันนี้เป็นเพียงแค่สามนาทีค่อนๆนะคุณปูนา
ค่ะแต่ก็จับใจความได้ว่าเรื่องนี้นะคะก็คุณสนธิญาก็มองว่า ไม่น่าจะมีทางด้านของนายกเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ไปฟังฉบับเต็มอีกทีนะสิบกว่านาทีก็จะได้ความกระจ่างยิ่งกว่านี้แต่ว่าประเด็นใหญ่ๆคือว่าคุณสุริยานไม่เชื่อ
อืม ค่ะ
ว่าท่านนายกจะเป็นคนสั่งการมาเอ้ย เอาช่องห้าเอาท็อปนี้มันออก
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
คือก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการภายในกันเอง
ค่ะ
ของททบห้า นะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตอนท้ายๆผมก็ฟังอยู่เมื่อคืนนะบังเอิญคุณต้อยก็โทรมานิดหนึ่งเมื่อคืน
ค่ะ
ก็ตอนท้ายๆเนี่ยคุณสุริยานก็พูดถึง ให้เห็นถึงบทบาทของพลเอกประยุทธ์ในอดีตสมัยเป็นผบ.ทบ.เนี่ยคุณปูนา
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยอเมริกาต้องการเข้ามา ใช้บ้านเรานะใช้อุตภเปาเนี่ยสนามบินนะ ทำโน่นทำนี่มากกว่านี้อีกนะ
ค่ะ
แต่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.เหล่าทัพ กับคณะตอนนั้นคือก็คือได้แสดงถึงการอะไร รักษาสมดุล ก็ไม่ให้อเมริกามาทำอะไรได้มากมาย
ค่ะ
ดังนั้นนี่ข้อกล่าวหาที่หลายคนก็ไปประทับตาท่านว่าเป็น อเมริกาจ๋านะอะไรประมาณนี้นะก็คงจะไม่ใช่กระมังไม่ใช่คุณสนธยาไม่เชื่อ
ค่ะ อืม
นะครับ ทีนี้นี่นั่นแหละครับ คุณสนธยาก็ชี้แจงในเชิงของข้อเท็จจริงแต่ที่มันเซอร์ไพรส์แล้วกลายเป็นนี่แหละครับได้ไปต่อนี่
อืม
จู่ๆหลายคนนะนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นการโพสต์ของอาจารย์เอ็ดดี้
ใช่ค่ะ
นะว่าททบห้า นะเปิดทางให้ TopNews ได้ไปต่อ
บอกว่าข่าวด่วน TopNews ได้อยู่ต่อที่ช่องห้าอย่างนี้เลย
เอออ่านอ่านเลยจังนั้น
นะคะก็เนี่ยค่ะก็เป็น
เอาอันแรกก่อนอันแรกเออ
เอาอันแรกก่อนนะคะอันแรกก็คือบอกว่าเนี่ยค่ะข่าวด่วนนะคะ TopNews ได้อยู่ต่อที่ช่องห้านะคะแล้วก็ขึ้นภาพแบบนี้ด้วยนะคะเนี่ยเป็นภาพที่แบบว่าเป็นเป็นภาพข่าวนะคะบอกว่าข่าวด่วน TopNews ได้ไปต่อททบห้าให้ TopNews ทำข่าวเหมือนเดิมต่อไปแล้วก็มีภาพของทีมข่าว TopNews นะคะแล้วก็มีภาพของ คุณปองเจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์ด้วยนะคะแล้วก็ข้อความก็ระบุว่าได้ข่าวมาว่า TopNews ได้อยู่ทำข่าวกับททบห้าต่อไปโดยจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยการยกเลิกสัญญากับบริษัท Galaxy Multimedia Corporation หรือว่า จี เอ็ม ซี แล้วมาทำสัญญากับ Top News โดยตรงนะคะ โดยอนุญาตให้ Top News ทำข่าวได้ปกติเหมือนเดิม โดยจะมีการปรับผังรายการใหม่ และก็มีแนวโน้มว่าจะให้เวลาเพิ่มขึ้นอีกด้วย จากก่อนหน้านี้เคยทำสัญญาไว้ที่ เจ็ด ชั่วโมงต่อวันในระยะเวลา หนึ่ง ปี ก็ต้องมาดูว่าอาจจะเพิ่มให้จาก เจ็ด ชั่วโมงเนี่ยเท่าไหร่นะคะ งานนี้ก็เกิดการเลื่อยขากันเองนะคะ คุณอักษดังยมนาคบอกว่างานนี้เกิดการเลื่อยขากันเอง หวังกำจัดพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ ผู้อำนวยการททบห้าให้พ้นจากหน้าที่พร้อมกับ TopNews ที่ทำอะไรเกินหน้าเกินตาขาใหญ่เด็กลุงนะคะนี่คุณแอดดี้ระบุแบบนี้นะ
ครับ
ลุงสามคนตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อชาติแต่เด็กลุงคนเดิม ซึ่งมีเด็กในสังกัดเยอะเหลือเกินและขยันก่อเรื่องตลอด อย่างไรก็ตามรอแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าตกลงเซเยตหรือไม่ แล้วก็มีการทิ้งท้ายว่า TopNews อยู่ต่อนะคะ
ตกลงถามคุณปูนานี่ต้องเด็กลุงในใครฮะ
มีมีการวิเคราะห์กันเหมือนกันนะคะ ในทีมก็มีการคิดกันอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะจะเป็นคนนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็ขออนุญาต เก็บเอาไว้ในใจดีกว่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเราวิเคราะห์ผิดหรือว่าคาดการณ์ถึงบุคคลนั้นผิดเนี่ย เดี๋ยวอาจจะโดนหมิ่นประมาทได้ แต่ก็มีหลายคนในกลุ่มก็คิดกันว่าน่าจะเป็นคนนี้
เป็นทหารหรือพลเรือน
มียศเหมือนกันนะ มียศนำหน้าอยู่เหมือนกัน
มียศนะ มียศนำหน้านะ
ใช่
ด็อกเตอร์นี่ถือว่าเป็นยศไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะดังนั้นด็อกเตอร์แลมโบ้ไม่ใช่แน่นอนนะ
อืม ใช่ค่ะ ไม่ใช่ดรแลมโบ้แน่ๆนะคะ
<laughs> คือ ก็มีคนโทรมาถามว่าเด็กลุงเด็กลุงผมบอกผมไม่รู้ผมนี่ไม่ได้
ยศ อืม
insight อะไรมากมายเดี๋ยวนี้ก็ อยู่ตามภาษาแล้วนี่ต้องรุ่นคุณปูนา รุ่นคุณวาสนานาน่วมนี่ นะนี่เป็นขาใหญ่ นะ
อืม
เราไม่รู้ไม่ผมไม่รู้จริงๆนะ
อืม
แต่ก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าอาจารย์เอ็ดดี้ก็ไม่ธรรมดาหรอก แต่ที่มันเซอร์ไพรส์จากอาจารย์เอ็ดดี้ อัสดางยมนาคไม่พอนะฮะ
อืม
คือวันนี้ ข่าวของกองทัพบกอวิทยุกองทัพบกวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
อืม
ช่องห้าเนี่ยนะ
ค่ะ
มีการ ออกทั้งเป็นข่าวไว้ข่าวเสียงข่าวภาพเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็รวมทั้งเป็น press ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะ นี่ Army News นะ
อืม
ข่าวกองทัพบกเนี่ย
อืม
แต่ผมอยากให้ฟัง ที่เข้าไปอ่านผ่านหน้าจอของช่องห้า
อืม
คล้ายๆว่าขอโทษ TopNews ด้วยนะครับ
อืม
เอาลองไปฟังฟังเสียงด้วย ดูคลิปดูคลิป
ตามที่ได้เกิดความไม่เรียบร้อยในระหว่างการออกอากาศของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรายการข่าวเที่ยงททบห้า ระหว่างเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาทีซึ่งดำเนินรายการโดยนางสาวอัญชลีไพลีรักษ์และนางสาวกิติมาธารารัตนกุลจนทำให้เกิดความไม่ต่อเนื่องในการนำเสนอข่าวสารสำหรับเหตุขัดข้องที่เกิดขึ้นสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกต้องขออภัยผู้จัดรายการและผู้ชมในความไม่ต่อเนื่องในการรับชมรายการดังกล่าวทางสถานีได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคและการสื่อสารของทีมงานในระหว่างการออกอากาศทั้งนี้เองทางสถานีได้กำชับให้ส่วนที่เกี่ยวข้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุใดๆที่จะกระทบต่อความต่อเนื่องในการออกอากาศและอรรถรสในการรับชมรายการของทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอยืนยันในการดำรงความเป็นสื่อในการกำกับดูแลของกองทัพบกสานต่อเจตนารมณ์ของการก่อตั้งสถานีเพื่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยสาธารณะเป็นองค์กรที่นำคุณค่าสู่สังคมไทยต่อไป
ก็คือเป็นคลิปเสียงเรียบร้อยนะครับก็ฟังกันชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
แต่เพื่อให้มันเติมเต็มอ่ะคุณปูนา
อืม
ของอาม่าอา
อาร์มี่นิวส์ค่ะ
อาร์มี่นิวส์นะฮะ ข่าวกองทัพบกเนี่ยว่ายังไง
เขาบอกว่า กองทัพบกนะคะขออภัยประชาชนประเด็นข่าวช่องห้าย้ำสถานียังคงเป็นสื่อสาธารณะเพื่อสังคม เช้าวันนี้ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกได้เผยแพร่เอกสารข่าวระบุว่าด้วยในช่วงเวลาที่ผ่านมามีการนำเสนอข่าวสารและประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกซึ่งเป็นที่สนใจของสาธารณะนั้นศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกขอเรียนว่ากองทัพบกในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแลสถานีโทรทัศน์กองทัพบกต้องขออภัยต่อประชาชนและผู้ชมรายการของสถานีในทุกช่องทางที่ได้เกิดความไม่เรียบร้อยในกระบวนการจัดการข้อมูลข่าวสารของสถานีและการขัดข้องทางเทคนิคในการออกอากาศรายการข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ในห้วงเวลาที่ผ่านมากองทัพบกโดยคณะกรรมการบริหารกิจการโทรทัศน์กองทัพบกได้ร่วมหารือและกำหนดแนวทางปฏิบัติที่สมดุลเป็นประโยชน์ต่อสังคมบนพื้นฐานการทำหน้าที่ของสื่อสาธารณะรวมทั้งได้กำชับให้เพิ่มความระมัดระวังในการสื่อสารและกระบวนการออกอากาศให้เกิดความเรียบร้อยทั้งนี้กองทัพบกขอเรียนว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกจะยังคงดำรงความเป็นสื่อเพื่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยสาธารณะนำเสนอข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและสังคมเคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับก็ตามนี้
อืม
แสดงว่าเมื่อเป็นดังนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับก็คือก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ
ค่ะ
คือวันนี้นี่ทาง ททบห้าก็มีก็ทีมของ TopNews ก็ยังไปอ่านข่าวเที่ยงอยู่นะ
ค่ะ
นะข่าวเที่ยงททบห้ามีคุณกิตติมากับคุณ อุดรแสงอรุณก็ไปอ่านอยู่ผมผมก็ดูแวบๆเมื่อตอนเที่ยงนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นดังนี้ก็แสดงว่าจะน่าจะมีความต่อเนื่องก็ทำไปภายใต้สล็อตเดิม
อืม
สล็อตก็คือผังอ่ะนะฮะผังเดิมอ่ะผังเดิมก็เจ็ดชั่วโมง
ค่ะ อืม
ส่วนจะเพิ่มหรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องของอนาคตอยู่ที่ข้อตกลง
ค่ะ อืม
ซึ่งผมยังไม่ได้มีข้อมูลมีไม่มีรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนจะมีการเพิ่มเวลาหรือไม่ยังไงเราก็ไม่รู้ สำคัญว่า นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ คุณต้อยแถลงคุณปูนาอ่านข่าวไปแล้วว่าคือที่ผ่านมา TopNews ไม่ได้เป็นคู่สัญญาโดยตรงนะครับ
ค่ะ
คือบริษัทไอ้กาแล็กซี่เนี่ยเขามาจ้าง TopNews อีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะ บริษัทกาแล็กซี่ จี เอ็ม ซี นะฮะก็เป็นคู่สัญญากับ
ค่ะ ช่องห้า
ช่องห้า
อืม
แล้วก็กาแล็กซี่ก็มาจ้าง TopNews นะครับ แต่ว่ามีความเป็นไปได้ถ้าเป็นอย่างนี้ตามแว่วๆอย่างที่เนี่ยนะคุณอาจารย์อัสดางว่าเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็คือไปเป็นคู่สัญญาซะโดยตรงเลย
อืม
แล้วจะมีการจูนมีการปรับอะไรกันอย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องของข้อตกลงแล้วก็รายละเอียด แต่ดูท่าทีของกองทัพบกอย่างนี้แล้วนี่แสดงเขาก็โอเคน่าจะเปิดทาง
อืม
นะ คือสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกันต่อ เพราะว่าเจตนารมณ์ของกองทัพบกนี่ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนมันก็ตรงกับ TopNews ตรงกับใครต่อใครอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มันอยู่ที่การบริหารจัดการรายละเอียด แล้วก็ต่อไปก็คงจะมีเป็นบทเรียนเป็นกรณีศึกษาว่า เรื่องใดควรจะทำกันแบบเงียบๆเรื่องใดควรจะ ตีปี๊บไม่ตีปี๊บอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
เพราะว่าผมเชื่อว่าจุดโยจุดยืนเนี่ยนะ มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากมายนัก
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ความเห็นของพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์
ค่ะ
เอาสักนิดแล้วกันนะ
ค่ะ ท่านก็มีการออกมาโพสต์นะคะ ถึงเรื่องของ Top News บอกว่าช่อง
อ๋อ
ห้า กับ Top News เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องผมขอทบทวนเรื่องช่อง ห้า นิดนึงครับ ก่อนเกิดเหตุการณ์ระหว่างช่อง ห้า กับทาง Top News ขึ้น สาม วัน ผมได้มีการโพสต์ข้อความติติงช่อง ห้า ไปแล้วว่า การติดต่อกับสถานทูตรัสเซียเพื่อหาข่าวที่ถูกต้องนั้นสามารถทำได้ แต่ไม่ควรนำออกมาเผยแพร่ให้รู้กันทั่วไป เพราะในปัจจุบันสถานการณ์เรื่องนี้ค่อนข้างเซนซิทีฟ ซึ่งทางสถานทูตรัสเซียก็ยังเข้าใจประเด็นนี้ โดยเสนอข่าวทาง Facebook แค่ว่ามีการพบปะกันเท่านั้น ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรลงไปนะคะ อันนี้ก็เขาบอกว่าสามารถไปดูข่าวได้ใน Facebook ของผมวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมประกอบ
อืม
แต่ก็มีคณะบุคคลบางคนที่เข้าพบนำเรื่องออกมาเผยแพร่ เพราะอาจคิดว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้ดังก็ได้ นอกจากนั้นทางช่องห้ายังเตรียมออกมาแถลงข่าวซ้ำอีกเรื่องกลายเป็นซ้ำอีกนะทำให้เรื่องเนี่ยจึงกลายเป็นปัญหาทางการเมืองระหว่างประเทศขึ้นมาถ้าไปพบเฉยๆเรื่องก็จะไม่บานปลายออกไปถึงขนาดนี้ครับเพราะมันเป็นเรื่องเล็กๆมากถ้าเก็บเรื่องการพบปะไว้เป็นความลับในกลุ่มผู้เข้าพบเท่านั้นจะทำให้รูปแบบการเสนอข่าวดูเป็นกลางจะไม่มีใครออกมากดดันต่อรัฐบาลและไม่มีใครที่จะต้องออกมาแอบเขาเรียกว่าและก็ไม่ต้องมีใครออกมาแอบตัดข่าวของ คุณปองนะคะทิ้งด้วย <laughs> บอกแบบนี้
ขอบคุณครับ
อืม
ก็มีคนไปแสดงความเห็น ของโพสต์นี้ใช่ไหม
ใช่
ถามว่าบุคคณะบุคคลคือใครคะ พลโทนเดชก็ได้ตอบกลับว่า ดูใครที่เข้าพบบ้างล่ะครับ นะ
อืม
อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ
เนี่ยค่ะก็มีภาพ
อืม
<laughs> มาในช่องคอมเมนต์ด้วย
อันนี้แหละคือ เนี่ยภาพคุณไพศาลพืชมงคลใครต่อใครก็ว่ากันไปนะ
อืม
แล้วตอนท้ายนี่ท่านว่าไงพลโทนเดช
ก็ เดี๋ยวนะคะ
ก็ ตอนท้ายๆในในการตอบคอมเมนต์ของแฟนนานุแฟนใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณธนเดชนะคะก็ยังมีการโพสต์ข้อความถึงกรณีต่อด้วยนะคะบอกว่ามีเนื้อหาบอกว่า
อืม
Facebook ของท่านทูตรัสเซียก็ได้มีการรายงานข่าวการพบปะ เอ่อเรื่องนี้เช่นกันแต่เป็นการรายงานแบบธรรมดาไม่ได้มีรายละเอียดแสดงว่ารัสเซียเองก็คงไม่จะก็คงไม่ได้ต้องการนะคะที่จะให้เรื่องนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเช่นกันเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่น่าห่วงใยเพราะการกระทำลักษณะนี้ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ปัจจุบันเป็นช่วงที่ไทยพยายามรักษาความเป็นกลางระหว่างประเทศคู่กรณีเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวมขึ้นมาได้เรื่องที่เกิดขึ้นจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวหรือว่าเซนซิทีฟนั่นเองค่ะซึ่งก็น่าจะต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ตอนนี้ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศก็ทำงานแทบตายอยู่แล้วในการวางตัวเป็นกลางและไทยก็ได้เข้าช่วยเหลือยูเครนทางด้านมนุษยธรรมอีกหลายเรื่องค่ะ
ครับ
อืม
เอาละครับเรื่องนี้ก็พอประมาณนะครับตามนี้คุณปุณามีอะไรเติมไหม
ค่ะ
หรือมีอะไรแลกเปลี่ยนกับ ผู้ชมไหมกับพี่ไหม
อืมก็ถือว่าถ้าถ้าในมุมมองหนูก็คือตอนนี้นะคะเรื่องหนึ่งที่หนูอยากจะรู้แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงอยากจะทราบไปด้วยกันด้วยนะคะก็คือประเด็นที่ทำให้มีการแบบว่า
ว่า
เกิดปัญหาภายในการระหว่างช่องห้าแล้วก็รามมาถึง TopNews ที่ทางด้านของคุณแอดดี้มีการใบ้เอาไว้แล้ว ใบ้เนี่ยแหละอันนี้แหละคือสิ่งที่อยากจะรู้มากที่สุดว่าเป็นใคร
ใบ้ว่าไง เด็กลุงกันเหรอ
อ้าวอันนี้ ใช่เขาบอกว่าเป็นเด็กของลุงอันนี้อ่ะเดี๋ยวเอาคำใบ้ของคุณแอดดี้มาย้ำให้กันฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
คือบอกว่าเป็นเด็กของลุงนะคะแต่เขาก็บอกว่าสามลุงตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อชาติแต่เด็กลุงอันนี้ก็ไม่ได้บอกนะว่าในสามลุงเนี่ยเป็นเด็กของลุงคนไหนนะคะแล้วก็บอกว่าแต่เด็กของลุงคนเดิมนะคะซึ่งเป็นเด็กในที่เป็นเด็กที่ ซึ่งมีเด็กในสังกัดของเขาอีกทีหนึ่งเนี่ยเยอะมากนะคะเป็นเด็กลุงและก็เป็นคนที่มีเด็กในสังกัดของตัวเองเนี่ยเยอะเหลือเกินแล้วก็ขยันก่อเรื่องตลอด
อ๋อเด็กลุงก็มีทีมของเด็กอืม
ใช่ อืมคือบอกว่าเป็นเด็กของลุงที่ตัวของเด็กลุงคนนี้เนี่ยมีเด็กในสังกัดของตัวเองมีคนของตัวเองเนี่ยเยอะด้วยแล้วก็เนี่ยนะคะขยันก่อเรื่องตลอดอันนี้คือใบมาแบบนี้ลองคิดเอานะคะว่าเอ๊ะจะเป็นใคร
คือ ถ้าอยากไปอ่านเติมเต็มอีกทีนะซึ่งเราไม่ขอขออนุญาตข้ามไปนะ
อืม
คืออาจารย์เอ็ดดี้ก็เขียน ยกตัวอย่างนะ
อืม
คืองานนี้นี่ท่านบอกว่าเป็นกลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคน
อืม
ยืมดาบฆ่าคน
ค่ะ
นะคือไม่ฆ่าเองอ่ะยืมดาบคนอื่นฆ่า
ใช่ อืม
แล้วก็ยกตัวอย่างสามก๊กสามกั๊กอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยาวเฟ้ยเลยขอข้ามไปนะ
อืม
สรุป นะ ผมไม่รู้ว่าทาง TopNews จะแถลงข่าวอะไรหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นไปตามนี้ ก็คือตามนี้แหละก็คือไปต่อ
อืม
ไปต่อนะครับก็
รอดูผล
หวังว่าหวังว่าจะไปได้ด้วยดี
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ปลาร้าลุยสวนค่ะอันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าอร่อยมากแล้วใครนะคะที่อยากจะหาน้ำพริกไปทานแบบเก็บเอาไว้ได้นานๆแนะนำตัวนี้เลยนะคะเพราะว่าเขาทำออกมาเนี่ยเป็นลักษณะแบบแห้งๆนะคะเป็นปลาร้าแห้งอีกอย่างนึงเนี่ยเพิ่มความนัวนะคะให้กับปลาร้าลุยสวนเขามีใบมะกรูดทอดกรอบนะคะแล้วก็มีพริกนะคะทอดกรอบใส่เข้ามาให้ด้วยแล้วก็มีหอมเจียวใส่เข้ามาด้วยนะคะทำให้รสชาติของปลาร้าเนี่ยนัวมากขึ้นนะคะใครอยากจะทานปลาร้าแบบบีบมะนาวใส่อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเวลาเราจะรับประทานเนี่ยเราก็เอาแบ่งใส่ถ้วยหน่อยหนึ่งแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่โอ้โหรับรองว่าเด็ดมากหรือว่าไม่ใส่น้ำมะนาวนะคะทานแบบนี้ตักใส่ข้าวสวยร้อนๆก็รับประทานได้เลยเหมือนกันนะคะรับประทานง่ายรสชาติอร่อยแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นานไม่มีผงชูรสนะคะอันนี้ไม่มีสารกันบูดใดๆทั้งสิ้นทำสดใหม่เลยสนใจค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่สองกระปุกค่ะราคาสองร้อยเก้าสิบแปดบาทแล้วก็ส่งฟรีด้วยสนใจสั่งได้เลยค่ะ